รับสสเขต3ศรีพันธ์ครับ และ ขอต้อนรับเขต11ครับ นางรัตยาศรีพันธ์ครับ ครับขอบคุณมากครับนี่ผู้มีน้ำใจกับการจัดตั้งเวทีวันนี้นะครับ และก็ขอขอบคุณและแสดงความเสียใจกับ
วิเชียรขาวคำ
สาวดอก
ท่านนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีค่ะท่านรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับการมาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็รู้สึกอย่างไรในกรณีที่เสอ้ายจะนัดชุมนุมพรุ่งนี้ที่สนามนางเลิงค่ะ
คือผมกับเวที เสื้อแดงหรือเวทีนปชเนี่ย ผมเป็นแนวร่วมอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนเป็นสสผมก็อยู่ในเวทีตลอด แล้วก็ที่มาวันนี้ก็มาในช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นเวลานอกราชการก็แต่ถ้ามีเวลาผมว่าง นอกเวลาราชการผมก็ไปนะ ทีนี้มันก็เลยตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ส่วนเรื่องไอ้ wording คำว่าแช่แข็งประเทศไทยเนี่ยมันเป็น นอกจากว่า เขาจะมีอำนาจทางการทหาร เข้ามายึดอำนาจหรือมีแนวร่วมของเขาเข้ามายึดอำนาจเท่านั้นถึงจะทำได้เรื่องการแช่แข็งเนี่ยเกินเป็น ผมเรียนได้เลยว่า ลำพังเสอ้ายเนี่ยกับ กระบวนการที่เขารวบรวมกันอยู่ทำไม่ได้ นอกจากว่าจะมีกำลังทหารที่อยู่ในราชการเข้ามาช่วยเขา แต่ผมเชื่อว่า ถ้าทำอย่างเงี้ย ประชาชนจะไม่ยอมรับ แล้วคราวนี้ รับรองว่าเกิดสงครามแน่ เพราะว่าประชาชนจะไม่ยอม ทนดูอยู่ห่างๆสักนิดหนึ่ง อย่างกรณีวันเนี้ย ลองพูดว่า ถ้าเขา
นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทย ในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน 15 ณ ทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานี นำโดยวีรจตุพรพรหมพันธ์ ณัฐวุฒิใสเกื้อ อดิศรเพียงเกพนา พร้อมแกนนำเสื้อแดงชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทย ในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2555 ณ ทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานี นำโดยวีรการมุสิกพงศ์ จตุพรพรหมพันธ์ ณัฐวุฒิใสเกื้อ อดิศรเพียงเกต สุทินคลังแสง และไพรพนาพร้อมแกนนำเสื้อแดงชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช.ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทย ในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน จตุพร พรหมพันธ์ ณัฐวุฒิ ใสเกื้อ อดิศรเพียงเกต สุทินคลังแสง และขวัญชัยไพรพนา พร้อมแกนนำเสื้อแดงชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง PNP Channel และ Asia Update นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และ 3 พฤศจิกายน 2555 ณ ทุ่งศรีเมือง จังวีรการมุสิกพงศ์ จตุพร พรหมพันธ์ ณัฐวุฒิ ใสเกื้อ เพียงเกต สุทินคลังแสง และขวัญชัยไพรพนา แต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง PNP Channel และ Asia Update
แต่พวกเสื้อแดงบ่ต้องเอาจอบเอาเสียมบ่อาวุธอย่างจักแนว
นายขวัญชัย
ไปห้อมกันหลายๆไปเงี่ยวพร้อมกันเรื่อยๆมันลอยหนีไปนี่มันปุ่นนะ เอายิ่งลักษณ์ดีจังไดโอบามาชนะปั๊บเท่าละมาประเทศไทยก่อนประเทศอื่น มักประชาธิปไตยบ่แม่นว่าเลือกฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเขามักเบิด คนตั้ง30คน60กว่าล้านคนชอบประชาธิปไตยครับพี่น้องที่รักและเคารพ ตั้งแต่จูบเป็นประชาเป็นรัฐบาลสุยังสิมากดขี่ข่มเหงปานนันตี คันเชื่อว่ามึงแช่แข็งประเทศที่บ่ตายที่ไทยเฮา เอาคนบ่ทันตายมึงเสียมาแช่จังไดเด้อเนี่ย เขาแช่แต่ผู้ตายเด้อเนี่ยก็ป่าตายแต่เขาไปแช่แข็งน่ะ ปะโตมันจะข่มเหงกันโพดหรอกเว้ย คนบ่ทันตายยังเสียวไปแช่อยู่ ผมมาว่าหันล่องเครื่องเมืองอุดร ไปร้านคุณนิดคู่นิดเฮ็ดอาหารแซ่บๆไปพ่อกลุ่มชาวนานั่งอยู่หัน บัวเห็นผมลงไปเศร้าแขนผมไปเลยมากินเหล้าน้ำแหน่พนาวา ผมเลยถามมากินข้าวหยังก็ได้กินเหล้าหยังว้าย เกียนละ20,000มันกับแบกเว้ยเพิ่นว่า มีอยู่นายกยิ่งลักษณ์เท่านั้นเอง แล้วพี่น้องลองขึ้นเบิ่งไปจำนำเขาได้20,000ย่านหยังบ่ย่านย่านชาวนาว่า มึงเจตุถูกต่อไปจังสี่ตี เห็นบ่ใหม่ๆอ่ะ พวกเขามีจุดยืนตลอด พอฝนตกหนักบ่มีหม่องนั่ง มายามใดเมืองอุดรมีแต่จุดยืนฟอดบ่เห็นหน้ากันก็ยังเว้าใช้กันเฉยอยู่ ซ้ำตาบอดไปพล่ำ ฮอดมองได้หัวควักกูในเด้อพะนะ บัดหมอลำเลิกเขาไปควักข่างปั๊บแนวดีๆจังซี่มันคือบ่ขึ้นแน่เสียอาย บัก คือบ่ขึ้นในวันต่อตั้งหยังอยู่บ่ยามาโสให้หมู่ยาก หมู่สภาก็คือกันพวกฝ่ายค้านมันยากอยู่น้ำสามฝ่ายเดียวนี่ หนึ่งฝ่ายแค้น สองฝ่ายค้าน สามฝ่ายคอย หมู่หนึ่งคอยว่าฮะมันหลุดใส่ตีนเจ้าของได้เป็นนายกจะได้ไหน ที่อยู่ตีเดียวเนี่ย ซึ่งว่าพวกนี้สู้มาตายจะกิน ทหารตำรวจเขายากอย่างวันต่อ
นาประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช. ขอทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนำโดยวีรการมุสิกพงศ์สปินคลังแสง และขวัญชัยไพรพนา พร้อมแกนนำเสื้อแดงชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถทอดสดได้ทาง PNP Channel และ Asia Update นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช. ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทย ณ ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี นำโดยวีรการมุสิกพงศ์ อรพรหมพันธ์ ณัฐวุฒิใสเกื้อ อดิศรเพียงเกตแสดงชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปปช.ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทยเมืองจังหวัดอุดรธานีนำโดยวีรการมุสิกพงศ์จตุพรอดิศรเพียงเกต สุทินคลังแสง และอีสาน 20 จังหวัด ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช.ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทย ในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2555 ณ ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี นำโดยวีรการมุสิกพงศ์จตุพรพรหมพันธ์ ณัฐวุฒิใสเกื้อ อดิศรไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช. 2555 ณ ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี นำโดยวีรการมุสิกพงศ์จตุพรพรหมพันธ์ ณัฐวุฒิเกื้อ อดิศรเพียงเกต สุทินคลังแสง อีสาน 20 จังหวัด ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรม ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทย ทอดสดได้ทาง PNP Channel และ Asia Update
ท่านประธานที่เคารพเป็นว่า อะไรมึงมัดเวียกปะนั่นตีแล้วเนี่ย คือเจ้าอื่นเนี่ยเปียงอภิสิทธิ์ขึ้นมาลอกเลียนวัดจาประสิทธิ์ เขาคนสุรินทร์ ว่าไทยตัวรอเรือชัดปะยังท่านประธานที่รับประ อภิสิทธิ์จะได้ที่ไปหันลิ้นชับจ้าประสิทธิ์ได้วันต่อ เจ้าของบ่มันคนสุรินทร์ สิไปลอกเลียนแบบไผขึ้นมูเหตุบ่ได้นำบ่ไปเกณฑ์ทหารหาว่าเขาเอาเอกสารเท็จในเจ้าของชิไล่จนเขาเนะ เจ้าให้ซ้ำนั่นเนี่ยเขาไปจงใจไปตัวแต่คุณอยู่หัน แล้วอภิปรายไปอภิปรายมาเอา บัตรเขียนบ่มีคำว่าเลี้ยงเข่าเลี้ยงน้ำจักแนว ว่าจะเลี้ยงเกณฑ์ทหาร มัดเวียก20 จังหวัด มันสิเด็กจะน้อยกลับไปเนี่ยจะไปจกเขาเย็นใช่หมอหนึ่งเนี่ยหมอหนึ่งแล้วว่าคู่เวียงว่าจังสั้นแหละคู่เวียงว่าจังซี่แหละ เสียงดังบุบบุบจังหูเมียชิงบ่ไรได้หูจักอยู่หรอกว่าเสือแดงนี่หักกันพี่น้อง หากซ้ำใดไปอยู่เต้นอยู่แถวลาดประสินบัดอยู่เต้นทั้งหลายเขาไปเดินขบวนจอยพวกไปเดินแหงอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น ไปปักใต้ก็กินอาหารทะเลมาทางนี้ก็กินตา มันบ่อ้วนสิอยู่ไรติ บัดพ่อเขาสลายการชุมนุมเนี่ยมันลึงกันเนาะ
หวัดและแกนนำนปช ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่ไข่ในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2555 เพื่ออดิศรเพียงเกต สุทินคลังแสง และขวัญไพรพนา พร้อมแกนนำเสื้อแดงชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด 6 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง PNP Channel และ Asia Update
ไปอย่างนั้นนี่คอยบอกมาเอากบพะนาวา ย้อนตื่นเต้นหลายรวยสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
ดังๆให้กับครูเวียงวรเชษฐ์ครับพี่น้องครับ คนขอเสียงหน่อย